คดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลั่น เสร็จวันไหนก็วันนั้น ตามคาด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี ร่ายยาว จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน ย้อนถามสื่อ ใครสักคนพาเด็กไปทั้งที่รู้ว่าเอาขึ้นไปในจุดตรงนั้น เล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่จะโดนข้อหาอะไร ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า ขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี หากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจงเรื่องของตำรวจ ก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่อะไรที่เล่าได้ก็จะเล่าให้ฟัง แต่หากทำแล้วเสียหายอาจจะเล่าไม่ได้ เพราะการจับกุมใครสักคน หลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดยังไง สิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหาอาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น การแจ้งข้อหาอาจจะต้องมีการลงมติกันในรูปของพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นควรว่าจะต้องเพิ่มเติมและมาพูดคุยกันอีกที แต่หากถามกลับว่าหากจะมีใครสักคนพาเด็กขึ้นไปทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ ขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น และสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางพนักงานสอบสวนก็จะมีการพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบ เพราะยังคงหารือกันอยู่ ขอยังไม่พูดในตอนนี้ ขอให้มีคำตอบแบบทางการก่อน เพราะเกรงจะเสียหายต่อรูปคดี ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่จะเข้าข่าย ความผิดตามกฎหมายใหม่ อนาจารศพหรือไม่นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพล และทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้น ถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่นั้น ปัจจุบันการสู้คดีจะสู้กันสองทาง คือสู้ในชั้นศาลและสู้ในโซเชียล ก็ต้องว่ากันไป แต่ตำรวจให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า เราก็มั่นใจถึงต้องทำ คดีน้องชมพู่ ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร อดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจ เปิดเผยว่า ตนมองว่าคดีน้องชมพู่ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ที่ตำรวจชุดทำงานยังเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้ จะจับใครก็ไม่ได้ เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคน ซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติม เพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้ว และคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่ม คิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดี เพราะมาถึงทางตันแล้ว ทั้งนี้ตนคิดว่าตำรวจเดินพลาดที่ทำให้เป็นคดีการฆาตกรรม ตนมองว่าควรทำให้เป็นคดีเด็กเสียชีวิตผิดธรรมชาติตั้งแต่แรก เพราะยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้าย ซึ่งถ้าหากมีหลักฐานค่อยแจ้งจับคนร้ายภายหลังได้ การที่เป็นคดีฆาตกรรม แต่หาคนร้ายไม่ได้ คดีจึงจบไม่ลงแบบนี้ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมั่นใจว่า ตำรวจและพนักงานสอบสวนยังทำคดีนี้อยู่ เพียงแต่ เก็บเป็นความลับ กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน มั่นใจว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว เพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่เริ่มแรก รู้สึกเสียดาย เพราะรู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไป ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน ศพ มีรอยเหมือนถูกไม้โดนตีที่แผ่นหลัง จะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้น เชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน ตำรวจสอบปากคำทั้งหมด ต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่ คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน ทำคนเดียวไม่ได้ ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคน เข้ามาให้ปากคำหลายครั้ง เช่น นายวัชรินทร์ หรือพ่อแบม สิบสอง ครั้ง นายแอมพิษณุพร สิบ ครั้ง นางนรินทร์หรือป้าถอน สอง ครั้ง รวมถึงนายม็อกพยานของลุงพล มากกว่า สอง ครั้ง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ช่วงเวลานั้นข่าวตำรวจเล็งมาที่ลุงพลแรงมาก จนทนายเห็นว่าลุงอาจตกเป็นแพะ จึงได้อัดคลิปขณะขับรถกลับบ้าน และนำมาลงใน YouTube ทำนองมีความเห็นว่าลุงพลไม่น่าเป็นผู้ต้องสงสัย โดยหยิบยกประเด็นข่าวหลายประเด็นมาให้ความเห็นหลายวันมานี้มีบุคคลหลายท่านได้นำคลิปของทนายใน YouTube ที่ลงไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม มานำเสนอใหม่เช่น เชฟยัน และท่านพีรชัด เพื่อทบทวนความจำให้กับบุคคลหลายๆกลุ่มที่จ้องแต่จะเล่นงานลุงพล แต่กลับไม่สงสัยสิ่งที่ควรสงสัย โดยเฉพาะข้อมูลที่สื่อนำมาเสนอแรกๆ จากคดีน้องชมพู่ทำให้ทุกวันนี้คนไทยเกือบทุกคนรู้จักกกอก รู้จักลุงพลป้าแตน รู้จักยูทูบเบอร์ และรู้จักด่ากันผ่านสื่อออนไลน์ มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย สังคมแบ่งฝ่ายด่ากันไปด่ากันมา ขุดหาแต่เรื่องที่จะด่า เรื่องดีๆไม่มีใครสนใจ เอ็งด่ามาข้าด่าตอบ คดีน้องชมพู่กลายเป็นคดีลุงพล ลุงพลจากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นดารา แต่ไม่ทันหันหลัง เพื่อนถีบตกจากสวรรค์กลายเป็นผู้ต้องหา จะกินจะนอน จะจะจะ ทุกจะ มีคนเฝ้ามอง เฝ้าติดตาม เป็นเงาตามตัว จะซื้อรถก็มีคนนินทา จะอยู่แต่ในบ้านก็มีคนว่าร้าย จะออกมาตอบโต้ก็หาว่าลืมตัว มันอะไรกันนักหนาชีวิตลุงพล เขียนไปเขียนมาสรุปเอาง่ายๆว่า ถ้าจะพิสูจน์ว่าลุงพลเป็นคนร้ายหรือเปล่า พิสูจน์ไม่ยากเลยครับ ตามคลิปเก่าๆ จะเห็นว่าคนร้ายไม่ใช่ลุงพลแน่นอน แถมพอเดาทางออกว่าคนร้ายคือใคร และเหตุใด ลุงต้องเกือบกลายเป็นแพะ ใครมีคลิปที่แม่เคยพูดว่า ใครแนะนำให้พูดว่าสงสัยลุง ถ้าจำไม่ผิดก็คงสีกากีแนะนำไง แถมแม่ยังเคยนั่งยันนอนยันว่าถ้าตำรวจจะจับลุงพล จะเป็นพยานให้ คิดออกหรือยังครับ ว่าทำไมทนายจึงเชื่อว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย ใกล้ครบหนึ่งปีแล้ว ถ้าใครมีคลิปเก่าๆ นำมาเสนอเป็นซีรีส์ ถ้าจะมีคนติดตามมาก สร้างเรตติ้งได้เลยทีเดียว ไม่เชื่อนำมาเสนอสิ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาจนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลันข่าวน้องชมพู่ถึงแก่ความตายเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กกอก ดินแดนต้องสาป ห่างไกลแสงสี ชีวิตชาวบ้านหาเช้าไม่พอกินค่ำ อยู่ไปวันๆ ดังเป็นพลุแตก คนเกือบทั้งประเทศเฝ้าติดตามข่าวว่าเมื่อใดตำรวจจะจับคนร้ายได้ และคนร้ายเป็นใคร มูลเหตุมาจากอะไร แต่ยิ่งติดตาม กลับยิ่งหนีห่าง เหมือนกับว่าตำรวจไม่ทำงาน ควรหาพยานหลักฐานไม่เจอโยนกองไปที่ไม่มีกล้องวงจรปิด ทำให้ไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้ ทั้งๆที่อดีตก่อนหน้านี้ตำรวจสามารถจับคนร้ายได้เกือบทุกคดี ถึงแม้ไม่มีกล้องวงจรปิดก็ตาม เดือนพฤษภาคม หกสาม ทนายติดอยู่กรุงเทพเมืองสวรรค์ ทั้งที่เวลานั้นเป็นนรก เพราะโควิด สิบเก้า อาละวาดหนักทำให้คอยติดตามข่าวใครฆ่าน้องชมพู่เกือบทุกวัน แต่ยิ่งติดตามก็ยิ่งสับสน เหมือนตำรวจควรหาเข็มในมหาสมุทร มีตัวละครเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ โดยการนำเสนอของสื่อมวลชน ผู้ต้องสงสัยคัดกรองเป็นรายๆไป โดยในช่วงแรกเป็นบุคคลต่างถิ่น หรือบุคคลมีประวัติในชุมชน ไม่มีใครคาดคิดท้ายสุดผู้ต้องสงสัยกลับกลายเป็นบ้านสี่หลัง และบ้านสี่หลังถูกจัดเป็นสามหลัง ต่อหนึ่งหลัง